กำลังงามเลยจ้ะ รุ่นนี้พอดีงามเลยเนาะ
เจ็ดแปดเนาะ
จ้ะ
อันนี้เก้าครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ
สิบดอกพอดีพี่น้อง
มีแต่จูมจ้ะ จูมใหม่อีกจ้ะ
มุมมองเคยได้เก็บ มองละดอกเนาะซอกคอย
จ้า
มารอบนี้ สิบกว่าดอกอยู่พี่น้อง ออกลายแห้งเนาะรอบนี้เนาะ
จ้ะ
อยู่นี่จุ่มหนึงครับ
โฮมเดียวเด้อจ้ะบ่ทันไปไสอยู่
อันนี้เป็นดอกบานเพิ่นเนาะ
จ้ะ บาน
บานก็มีแต่บานแข็งบานงามพี่น้อง
บานยังงามๆอยู่จ้ะ
ทางหน้าคนนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในยามเช้าๆของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าละจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ไปเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับเช้ามื้อนี้ พิกัดเฮากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลแดงคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เลาะลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิมานเฮ็ดหยังแหน่ครับ ดอกแรกแหกมานครับ
ดอกแรกของเฮาจ้ะ
ก่อแดงครับ ดอกที่สองครับ
อีกดอกหนึ่งจ้ะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ อีกดอก
ดอกที่สามครับ
นี่จ้ะ มีแต่จูมเลยจ้ะ
สี่ดอกครับ
โฮมเดียวเด้อจ้ะ
ห้าดอกครับทั้งคน ดอกหกไต่มือซอกกอย หกดอก พี่เด้อซอกกอยฟังทั้งพี่เด้อ
กำลังงามเลยจ้ะ รุ่นนี้พอดีงามเลยเนาะ
เจ็ดแปดเนาะ
จ้ะ
อันนี้เก้าครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ
สิบดอกพอดีพี่น้อง
มีแต่จูมจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ
วันนี้ครับ ผมนี่กำลังเห็นดอกหนึ่งครับ
ก่อแดงจ้ะ
อยู่นี่จูมหนึ่งครับ สองจูมเนาะ
จ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ ดอกกำลังงามอีกแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จูมใหญ่แฮงจ้ะ
อยู่นี่อีกสองครับ
สองจูมจ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ แต่กำลังงามเลยเนาะ โฮมใหม่อีกจ้ะ ดอกแรกของโฮมนี่จ้ะ
หอมละสี่หาดอกพี่เนาะ
จ้า
ดอกใหญ่เพิ่นครับอันนี้
อืมจูมใหญ่ๆเลยจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเป็นเห็ดดอกหน่อยเนาะ เริ่มบานแล้วครับนะ
แต่ดอกยังงามเลยเด้อจ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ พอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง แกงหวานจ้ะ ผมใหม่อีกจ้ะ
ผมมองเคยได้เก็บ มองละดอกเนาะซอกคอย
จ้า
มารอบนี้ สิบกว่าดอกอยู่พี่น้อง ออกลายแห้งเนาะรอบนี้เนาะ
จ้ะ
ข้างหน้าก็มีครับเป็นแดงๆอยู่พี่น้อง อยู่นี่จุ่มหนึงครับ
โฮมเดียวเด้อจ้ะบ่ทันไปใส่
อันนี้เป็นดอกบานเพิ่นเนาะ
จ้ะ บาน
บานก็มีแต่บานแข็งบานงามพี่น้อง
บานยังงามๆอยู่จ้ะ
ทางหน้าผู้นี้ครับ ออกนี่ข้างทางเลยเนาะสกอย
จ้ะ
หอมนี่กำลังเห็นครับ
นี่จะจูมงามๆจ้ะ จูมใหญ่ๆงามๆจ้ะพี่น้อง
มันสิเป็นสิบดอกอยู่เนาะ
จ้ะ โฮม
บ่ได้นับเลยครับ
สิบดอกอยู่ดอกจ้ะโฮมนี่ก็หลายดอกเติบเนาะ
หอมใหม่อีกพี่น้อง
จูมใหญ่ๆจ้ะ
เอาปกใบหวานเนาะ
จ้ะ อีกจูมจ้ะ กอแดงอีกจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ อยู่นี่หลายดอกเติบจ้ะ ห่มนี่เพิ่นกำลังเกิดเนาะ ดอกน้อยเพิ่นก็ปลูกไว้จ้ะ พูดพี่น้อง
ออกเป็นเงาเป็นเงาเลยเนาะสกอย
จ้ะ
เฮ็ดหยังก็ออกคากแห้งเนาะ ปีนี้ เฮ็ดออกหลายอีหลีครับปีนี้ เริ่มตั้งแต่เฮ็ดบดดินเนาะสกอย
จ้า
ผมนี่กำลังเห็นสามดอกครับ กำลังเริ่มออกเนาะ
จ้ะ
หลายดอกอยู่ตัวนี้เนาะ
จ้ะ โอ้ยดอกนี่
ดอกมันจะใหญ่ครับ นี่ก็แม่นได้สองคอยเห็นไหม นี่ทั้งหนา หนานี่ หนาอีกพูน นี่ละ ไต่ใหม่หนึ่งก็แม่นครับ
ไปก่อนเนาะ โอ้ย แม่มาเห็นอยู่จ้ะ มันยามเขามาไกลๆแล้วบ่เห็น
คนสกอยดอกหนึ่ง เป็นแต่แดงๆ
แดงๆอยู่ จูมหนึ่งจ้ะ
หมองเขาเก็บเมื่อวานนี้ครับ
จุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ
ได้จูมหล่นนี่เบิดเนอสกอย
จ้ะ กอแดงจ้ะ โอ้ขาใหญ่ๆเลยเนาะ
หอมนี่เห็นสี่ดอกเนาะสกอย
จ้า
จูมสามบานหนึ่งครับ
จุ่มอีกดอกหนึ่งจ้ะ อืมกำลังงามจ้ะ
บานกับบานงามเนาะ
จ้ะ
บานก็กำลังบานพี่น้อง เพิ่งไข่เพิ่งขาวดอกใหญ่ๆพี่น้อง
โอ้ยดอกนี่ งามขนาดเลยจ้ะ กอแดงอีกจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
อยู่นี่จุ่มหนึ่งครับ
จุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ
ดอกเฮาบ่เห็นเมื่อวานมื้อนี้เพิ่นก็ใหญ่เนาะ
จ้ะ
พอดีเก็บครับซ้ำนี่ แกงนี่น้ำแดงครึ่งเนาะซอกอย
จ้า
แกงหวานครับเห็ดกอแดงกอใหญ่ครับ เห็นแต่ขาเพิ่นส้นตองพี่น้อง
อืมดอกกำลังงามจ้ะ
รุ่นนี้พอดีแกงเนาะซอกอย
จ้า นี่จ้ะสวนใบตองอยู่แนวนี้เลยจ้ะ
เพิ่งดำครับ
เห็ดระโงกจ้ะ มีอีกสองจุ่มจ้ะ ผึ้งดำอีกดอกหนึ่งจ้ะ จูมจ้ะ เห็นอีกจูมหนึ่งจ้ะ
ทางในพุ่นนี่ครับ
แต่บ่มีหมู่เนาะว่าอยู่ก็จะออกดอกเดียว
ฟ้าก็เริ่มสิแจ้งแล้วเนาะ
จ้ะ
กำลังสลัวสลัวครับ
สี่ดอกเนาะหมู่นี่
ออกบ่หลายเนาะ
จ้ะเห็ดระโงกกับหมู่บ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ
เห็ดระโงกอีกหมู่หนึ่งครับ
แต่ว่าดอกมันใหญ่เติบอยู่เนาะ
ใหญ่กว่าบางหันอยู่เนาะ
จ้ะดอกเพิ่นสมบูรณ์อยู่จ้ะ นี่จ้าหมู่เพิ่น เห็นสามดอกจ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับวันนี้
จะดอกงามๆเลยจ้ะ
ผึ้งขาลายผึ้งมดแอครับ จีเฮ็ดบดดินตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ดอกออกใหม่ก็ยังมีอยู่พี่น้องเฮ็ดบดดิน ออกบ่หลายเนาะ
จูมพุ่นจ้ะ อยู่นี่อีกจ้ะ
มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ พอดีงามเลยจ้ะ อีกดอกนึง ผึ้งขาลายอีกจ้ะ ข้างในอีกจ้ะดอกหนึ่ง มีแต่กำลังงามเลยเนาะ
ก่อแดงครับ
จูมงามๆจ้ะ
อันนี้เฮ็ดล้างแหล่หน้าแหล่ครับ
ดอกก็กำลังงามคือกันจ้ะ
เฮ็ดรอบนี้ก็ออกพร้อมกัน หลายอย่างแฮงเนาะ
จ้ะ
บ่จักเฮ็ดระโงกเฮ็ดกอเฮ็ด แดงหน้าแดงซ้ำครับ เฮ็ดผึ่งก็ออกพี่น้องมาออกเฮ็ดล้างแหล่อีกครับวันนี้ เฮ็ดบดดินก็ยังมีจีหน่อยอยู่เนาะก็ยังออกเรื่อยๆอยู่ครับ
นี่เป็นดอกใหญ่เติบเนาะ
ระโงกเหลืองอีกสองจูมครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นเหลืองเนาะหลายเนาะ
จ้ะ
ขาวสิบ่ค่อยมีปานใดครับ
โอ้
เหลืองก็ออกบ่ค่อยหลายดอกพี่น้องออกห่มละ สามสี่ดอกครับ ห่มไม่หลายดอกก็เป็นสิบอยู่ครับ กำลังพอละโงกขาวครับ
จุ่มแรกจะละโงกขาว
ดอกใหญ่เองเนาะ
จ้ะ
ดอกนั้นสงสัยเพิ่นถืกแดดนะสีออก สีเพิ่นอยากเป็นเปลี่ยนครับ
เหลี่ยงเลยนะ
สามดอกครับอยู่นี่ เผิงดำครับ ยางอยู่คุมมือก็ยังได้บานเนาะซอกกอย
จ้ะ
บ่ได้เบิ่งคักครับ แต่ก็ยังแข็งอยู่พี่น้อง
แต่ดอกงามๆจ้ะ
บ่แม่นว่าบานเถาเนาะ
จ้า
บานงามอยู่ครับ ขอแดงครับ
สองจูมจ้ะ
นี่ครับพี่น้องในกระตาเฮาเป็นเห็ดกอก็เห็ดละโงกเนาะ
จ้า
เครื่องตาครับมื้อนี้ก็ดูน้ำกันไปเรื่อยแหล้วพี่น้อง เพิ่งดำครับ ปกไว้สองมือเนาะ
ขาจ้ะ จ้ะ
ดอกนั้นเฮาสิปกต่อครับ
มีบ้าวหน้าดอกนึง
ได้ละ
ขาเพิ่นจ้ะ
ละโงกเหลืองอีกหมู่นึงครับ มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ กำลังสวดขึ้นเนาะ
เพิ่นกำลังโผล่ขึ้นครับ อันนั้นแมงกินเนาะ
จ้ะ
เห็ดเผิงนกยูงครับ
โอ้ยดอกจะมันน้อยเนาะ
สงสัยเป็นพันธุ์หน่อยเนาะ
จ้ะ
ดอกกระสีออกเหลืองๆครับ ใส่ละสกอยตาเห็ดผึ่ง
นี่จ้ะ ตาเห็ดผึ้งเห็ดรวมเนาะ
นี่ครับ ตาเห็ดรวมเนาะ มีเห็ดแดงเห็ดขาวนำครับ ผึ้งดำอีกครับ
จุ่มกำลังงามเลยจ้ะ
ผึ้งดำครับ
กำลังจูมเลยจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
มีแต่จูมกำลังงามเลยจ้ะ
อยู่นี่จุ่มหนึ่งครับ
อืมเป็นเงาเลยจ้ะ
หมู่เดียวเนาะ
จ้ะ
หลายดอกเติบอยู่ครับ กำลังเกิดใหม่ ดอกมีแต่จุ่มๆครับ
จะจุ่มงามๆเลยเนาะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ อีกสองจุ่มจ้ะ
ดอกบานเพิ่นครับวันนี้ จุ่มหน่อยเพิ่นก็โปกไปเนาะ
จ้ะ
ลูกเพิ่นซอกคอยแนมไป ใบตองโปกไว้
อืม มีแต่จูมเลยจ้ะโฮมนี่
มีแต่จุ่มๆเนาะ
จ้ะ
จุ่มอยู่นี่เพิ่นสีออกดำๆครับ เห็ดหลังแหล่ครับอันนี้ หลังแหล่นาแหล่เนาะ
ดอกเพิ่นงามเนาะ จ้ะ ดอกงามดอกสมบูรณ์ดีขนาดจ้ะ ดอกบานก็มีเนาะ
ดอกแข็งดีครับเห็ดหลังแหล่นี่บ่มีมูลเนาะ
จ้ะ
ก่อแดงครับ บ่ได้เข้ามาเนาะ
จ้ะ
ดอกเพิ่นจนบานครับ
แต่ก็ยังบานแข็งอยู่จ้ะ กอแดงจ้ะ
งูเหลืองครับ
ออกในทางเลยเลยจ้ะ
ออกในข้างทางข้างทางเลยเนาะ
จ้ะ
ข้างทางก็มองเป็นแปลนสำนักเนาะสาวกอย
เป็นแป้นจ้ะ
ขี่รถมาก็เห็นเลยครับ
แต่คันบ่แนมก็บ่เห็นเนาะ คันบ่ได้ แนมเบิ่งคักๆจ้ะใบไม้ปกเพิ่นอยู่สองสามใบนี่นะจ้ะ
นี่ครับตาเห็ดระโงกก็เห็ดก่อเฮาเนาะ
จ้ะ
เลยเครื่องขึ้นมาครับ ตาใหญ่เฮาก็เกือบเต็มพี่น้องตาเห็ดรวมครับ
เห็ดทั้งเห็ดดินเห็ดผึ่งเนาะ
สีสันงามแห่งเนาะสาวกอย
จ้า
มีทั้งสีแดงสีขาวสีเหลืองครับ ระโงกเหลืองสองดอกก่อนสิครับพี่น้อง
อุ้ยเนาะ เกิดเป็นแปลนเลยจ้ะ
ออกนี่เป็น <coughs> ออกนี่เป็นแปลนเลยเนาะ
จ้ะ
เห็นมองละดอกสองดอกครับเห็ดระโงกเหลือง
นี่อีกจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกับสาวกอยครับวันนี้
นี่จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะ ตาเห็ดกอกับเห็ดระโงกจ้ะ ก็ได้เครื่องตาอยู่จ้ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะส่วนตาใหญ่เฮาสิเป็นตาเห็ด ทั้งเห็ดดินรวมแล้วก็เห็ดผึ้งรวมจ้ะ ก็เกือบเต็มตาอยู่จ้ะเลยเครื่องมาหลายเติบเนาะจ้ะ ก็หมานอยู่จ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดมื้อนี้กับป้าบ้านหนองเม็กอำเภอพุนทลิกจังหวัดอุบลจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพศหกห้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เห็ดก็พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องออกเรื่อยๆครับ มีเก็บเรื่อยๆครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอยขอตัวลากลับบ้านครับ สวัสดีครับ